ทำบุญ ก็มีวิบากเป็นความดี เราไปแก้ที่ตัวผลไม่ได้ตัววิบากเป็นตัวผล ถ้าเราอยากมีความสุขเราก็ต้องทำเหตุที่ดี สร้างคุณงามความดีไปแล้วเราจะมีความสุข ถ้าเราเกลียดทุกข์แต่เราทำชั่ว เราก็ไม่พ้นจากทุกข์ เพราะวิบากคือความทุกข์มันจะมา เนี่ยตัวรูปมันก็เป็นวิบากใช่ไหมตัวเวทนา ก็เป็นวิบาก ตัวสัญญาก็เป็นวิบากนะตัววิญญาณคือจิตก็เป็นวิบาก นะ จิต จริงๆแล้วมันมีทั้งสามส่วนนะทั้งจิตที่เป็นกุศลอกุศลแล้วก็เป็นวิบากจิต จิตจำนวนมากเป็นวิบากนะเราไม่รู้จักมัน อย่างจิตที่ไปมองเห็นรูปเนี่ย จิตที่ไปได้ยินเสียงเป็นวิบาก ไม่มีผล นะไม่ได้มีผลอะไรเกิดขึ้นเวลาตาเราเห็นรูปนะไม่ดีไม่เลว เวลาที่หูเราได้ยินเสียงนะไม่มีดีไม่มีเลวอะไรนะ เฉยๆด้วย ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ด้วย แล้วจิตมันมาหลงความปรุงแต่งนะมันถึงจะเกิด ดีเกิดชั่วเกิดสุขเกิดทุกข์ขึ้นมาทีหลังนะ งั้นจิตนะมีธรรมะสามอย่างนะ ทั้งทั้งที่ทั้งที่เป็น กุศลทั้งที่เป็นอกุศลทั้งที่เป็นวิบากเรียกวิบากจิต สังขารก็เหมือนกันนะมีทั้งที่เป็นกุศลที่เป็นอกุศล ที่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล นะ ส่วนใดที่เป็นอกุศลนะเราก็อย่าไปยอมให้มันครอบงำเรา จิตและเจตสิกหรือสังขารจิตและสังขารที่เป็นอกุศลเนี่ย เรียนรู้มันไป จนกระทั่งขุดรากถอนโคนมันได้ ตัวที่ทำให้ กิเลสมันทำงานขึ้นมาได้จริงๆคือตัวไม่รู้ ไม่ใช่ไม่รู้นะแต่ว่าตัวไม่รู้ตัวอวิชชา อวิชชาคือไม่รู้อริยสัจไม่รู้ทุกข์ ขันธ์ห้าส่วนใหญ่นะเป็นตัวทุกข์นะ ยกเว้นจิตกับสังขารบางอย่างที่มันไม่ใช่ตัวทุกข์มันเป็นตัวดีตัวชั่วขึ้นมา แต่ร่างกายเราเนี่ย เป็นวิบากเฉยๆให้เรารู้เฉยๆเราละไม่ได้นะ สุขทุกข์เกิดขึ้นให้รู้ไม่ใช่ให้ละ ความจำได้หมายรู้เกิดขึ้นก็ให้รู้ไม่ใช่ให้ละนะ ความปรุงดีปรุงชั่วนะ ถ้ามันปรุงชั่วต้องละมันเสียถ้ามันปรุงดีต้องเจริญมันขึ้นมาไม่ใช่เฉยๆดีแล้วก็หยุดอยู่แค่นั้นไม่ใช่ ส่วนจิตนั้น มันก็เกิดดับไปเปลี่ยนแปลงไปโดยตัวของมันเองเป็นแค่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์เท่านั้น แต่มันดีหรือชั่ว นะอยู่ที่สังขารที่เข้ามาปรุงนะตัวความปรุงแต่งตัวแสบเลย ถ้าสังขารที่ดีเข้ามาปรุงจิตนะก็เป็นจิตที่ดีไปจิตที่เป็นกุศลไป สังขารที่ชั่วเข้ามาปรุงจิตอย่างโลภโกรธหลงมาปรุงแต่งจิตเราก็กลายเป็นจิตที่ชั่วไป งั้นจิตโดยตัวมันเองมันไม่ได้ดีไม่ได้ชั่วอะไรนะ แต่มันเปลี่ยนแปลงไปตามสังขารที่เข้ามาปรุงมัน เนี่ยพอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะเราจะเข้าใจว่า สังขารทั้งหลายสังคตธรรมนะ สังคตธรรมก็ ตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือรูปนาม กายใจของเราทั้งหมดทั้งสิ้นนี่แหละเรียกว่าสังคตธรรม ไม่ก็ยังไม่ยั่งยืน นะ มันไม่ยั่งยืนหรอก กุศลยั่งยืนไหม กุศลก็ไม่ยั่งยืน ดีได้ก็ชั่วได้อีก ชั่วยั่งยืนไหมไม่ยั่งยืนถ้าความชั่วยั่งยืนนะพวกเราไม่มีวันพัฒนาจิตใจตัวเองได้เลย งั้นดีก็ไม่ยั่งยืนชั่วก็ไม่ยั่งยืนสุขก็ไม่ยั่งยืนทุกข์ก็ไม่ยั่งยืนร่างกายเราก็ไม่ยั่งยืน มันมีแต่ของที่ไม่ยั่งยืนเนี่ยเรียนรู้ลงไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเห็นความจริงมันจะคลายออก พอมันหมดความยึดถือในร่างกายนะ มันจิตใจมันก็ไม่ดิ้นรนปรุงแต่ง ในเรื่องที่เกี่ยวกับร่างกาย อย่าง พอร่างกายเราแก่ เราไม่เข้าใจความจริงของร่างกายเสียดายเรา